สวัสดีครับ ชาวลัคนาราศีมีนครับ เราลองมาดูกันครับว่าดาวพระเกตุเคลื่อนย้ายยกย้ายนะครับ 58 วัน ตั้งแต่วันที่ 14 กรกฎาคมนะครับ ถึง 9 กันยายนนี้ อิทธิพลต่างๆ จะมีอะไรนะครับที่ส่งถึงคุณบ้างนะครับ ก็ต้องบอกว่าดวงดาวอิทธิพลของดวงดาวส่งผลต่อเราอยู่แล้วนะครับ แม้แต่ full moon new moon นะครับต่างๆ ส่งผลต่อตัวเราแน่นอนนะครับ เป็น planet energy เนาะแต่ พลังจะมากจะน้อยอะครับขึ้นอยู่แต่ละคนด้วยนะครับ แล้วก็อันนี้ผมอ่านไพ่โดยใช้ไพ่ Oracle ใช้ไพ่ทาโร่เนาะดังนั้นเนี่ยอาจจะไม่ได้ไปอิงในเรื่องของโหราศาสตร์เท่าไหร่นะครับ อาจจะดึงพลังงานจากไพ่ตรงนี้นั่นเอง ดังนั้น คุณดูได้นะครับ เป็นแนวทางเป็นการ guideline ให้กับคุณนะครับ รับพลังงานดีๆ รับสิ่งดีๆไปนะครับไพ่มันก็อาจจะขึ้นมาตรงหรือไม่ตรงก็ได้มันคือการคาดการณ์นะครับ ดังนั้นอยากให้คุณ รับนะครับ message ดีๆไปแล้วกันนะครับ ก็ชาวลัคนาราศีมีนมาดูกันครับว่าอิทธิพล 2 เดือนจากนี้ครับดาวพระเกตุเคลื่อนย้ายยกย้ายที่เขาเชื่อกันว่าเป็นดาวแห่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับ มีพลังงานอะไรที่ส่งถึงคุณบ้าง ชาวลัคนาราศีมีนอิทธิพลของดาวพระเกตุเคลื่อนย้ายยกย้ายครับ ส่งผลอย่างไรต่อคุณ Capacity to love ครับความรักนะครับ ไม่ว่า ในไพ่ใบนี้ส่งผลอย่างไร ส่งผลต่อเสน่ห์ส่งผลต่อไปที่ไหนก็จะมีคนรักคนเอ็นดูคนชอบคุณนะครับ หรือมีการช่วยเหลือคุณ มันเป็นเพราะว่าตัวคุณมีพลังงานของความรักที่ล้นเหลือ คุณอาจจะเป็นคนที่จะใจดีนะครับ มีความเมตตาชอบช่วยเหลือผู้อื่น เป็นคนที่อ่อนโยนนะครับ แต่ในด้านนี้มันก็อาจจะถูก ทำให้คุณถูกเอาเปรียบได้นะครับ แต่คุณอาจจะไม่ต้องคิดก็ได้ครับว่าคุณแบบ โดนคนนู้นเอาเปรียบคนนี้เอาเปรียบ แต่ขอให้คุณเชื่อว่าสิ่งที่คุณทำที่มันเป็นพลังงานดีๆ เป็นความรักอะไปที่ไหนก็เป็นที่รักที่เมตตาที่เอ็นดูของทุกๆคน คุณอาจจะได้รับการช่วยเหลือครับแปลกๆก็ได้จากสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับ ด้วยชาวราศีมีนเนี่ย ถ้าคุณสนใจเรื่องราวของจิตวิญญาณ หรือถ้าคุณแบบพัฒนาตัวเอง หรือพัฒนาจิตวิญญาณของคุณให้คอนเน็กกับ ตัวเองได้นะครับ คุณจะมีความสามารถในการ สื่อสารครับ หรือในการเชื่อมต่อกับพลังงานของจักรวาล หรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ได้โดยตรงนะครับ แต่สิ่งนี้เนี่ยมันต้องอาศัยการฝึก เพราะว่าอะไรครับ intuition ของคุณแรง intuition คืออะไร ญาณทัศนะนะครับ หรือเขาเรียกว่าเสียงภายในของตัวคุณ หรือลางสังหรณ์หรืออะไรต่างๆ ตรงนี้ของคุณอ่ะ มันมีพลังอยู่นะครับ แต่หลายๆคนอาจจะรู้สึกว่าดึงเอาออกมาไม่ได้ อาจจะต้องแบบ วิธีอะครับสำหรับผมเนาะผมรู้สึกว่า เท่าที่ผมแบบ ลองมาผมรู้สึกว่าการขอออกไปอ่ะขอการช่วยเหลือออกไปอ่ะ มันเป็นวิธีที่ง่ายที่สุดที่แบบรู้สึกว่า ได้รับการช่วยเหลือหรือเวลาที่แบบผ่าน ด้วยจังหวัดผมจะมีองค์พ่อพระพิฆเนศนะครับที่เป็น รูปใหญ่มากๆเวลาที่ผมผ่านไปอ่ะผมก็ ไม่ได้ขออ่ะผมรู้สึกว่า ขับรถผ่านผมขอบคุณนะครับขอบคุณที่แบบ องค์พ่อพระพิฆเนศประทานความสำเร็จมาให้นะครับ หรือองค์พ่อพระพิฆเนศนะครับช่วยแบบให้ชีวิตดีขึ้นหรืออะไรแบบนี้ผมจะใช้คำขอบคุณออกไปก่อนนะครับ แบบไม่ได้ขอเหมือนแบบขอบคุณมันเป็นสัญญาณว่าเราจะได้รับนะครับเพราะว่าเราขอบคุณไว้แล้ว หรือในทุกๆเดือนนะครับหรือต้นเดือนอะไรต่างๆถ้าคุณมีแบบ สถานที่ศักดิ์สิทธิ์ตามจังหวัดของคุณอ่ะคุณอาจจะไป เนี่ยไปขอบคุณก็ได้คือคุณไม่จำเป็นต้องไปขอไปขอบคุณขอให้เดือนนี้นะครับมีสิ่งดีๆเข้ามาขอให้ทิศทางชีวิตดีขึ้นขอบคุณที่ สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับประจำจังหวัดคุณเนี่ยคอยช่วยเหลือคุณต่างๆเพราะว่าสถานที่ศักดิ์สิทธิ์เป็นสถานที่ที่ เชื่อมโยงกับจักรวาลโดยตรงนะครับเหมือนเป็นท่อส่งพลังงานโดยตรงดังนั้นทำไมเราถึงไปขอพรกันใช่ไหมครับเพราะว่า เป็นเหตุผลนี้นั่นเองนะครับดังนั้นเนี่ยผมรู้สึกว่าใน อิทธิพลของดาวพระเกตุเคลื่อนย้ายโยกย้ายเนี่ยส่งผลนะครับต่อชาวราศีมีนในเรื่องราวของ ความรักนะครับความเอ็นดูนะครับ Openness ครับ Openness เนี่ยมันอาจจะเป็นโอกาสทิศทางชีวิตที่เปิดออกดวงจันทร์นะครับเป็นสัญลักษณ์ของ intuition เป็นสัญลักษณ์ของจิตใจนะครับดังนั้นเนี่ย เซนส์ของคุณสัญชาตญาณของคุณอาจจะ ทำงานนะครับหรืออาจจะ กำลังบอกช่องทางทิศทางชีวิตนะครับ หรือโอกาสใหม่ๆจักรวาลกำลังเปิดทิศเปิดทางให้กับคุณสิ่งที่จำเป็นเลยคือ heart chakra ของคุณจะต้องใหญ่มากๆพลังงานของ heart chakra ของคุณจะต้องล้นเหลือมากๆนะครับดังนั้นความล้นเหลือมันคือความเหลือเฟือมันคือความอุดมสมบูรณ์นะครับมันก็เลยทำให้ชีวิตของคุณอุดมสมบูรณ์ด้วย เดี๋ยวขอเปิดเพิ่มเติมนะครับ เนี่ยครับ cultivation ดูเป็นพลังงานที่ดีนะครับดูแบบ คุณมีความสุขคุณ enjoy กับชีวิตคุณเต็มที่กับชีวิตนะครับสำหรับชาวลัคนาราศีมีนผมรู้สึกว่า ในช่วงอิทธิพล2เดือนจากนี้นะครับหรือ58วันจากนี้เนี่ย มันเป็นพลังงานของการแบ่งปันออกไปมันเป็นพลังงานของการให้แล้วคุณจะได้รับ คุณให้องค์ความรู้ คุณให้คนอื่นมั่งคั่งร่ำรวยก่อน คุณยินดีกับคนที่ประสบความสำเร็จ คุณเมตตากรุณาต่อสัตว์หรืออะไรต่างๆ พลังงานของคุณยิ่งจะดีขึ้น ยิ่งจะเขาเรียกว่าอยู่ใน high vibration มากขึ้น และเมื่อพลังงานของคุณดีขึ้นนะคะ หรืออยู่ในคลื่นพลังงานบวกมากขึ้นเนี่ย มันก็ส่งผลให้สิ่งต่างๆ ที่เป็นสภาพแวดล้อมภายนอกของคุณอ่ะก็จะเริ่มดีขึ้น ดังนั้นเนี่ยสิ่งจำเป็นเลยครับใน 58 วันจากนี้อิทธิพลอ่ะผมรู้สึกว่าคือการรัก แล้วก็การให้ความสนใจกับสิ่งที่จิตใจคุณอารมณ์คุณอ่ะ กำลังบอกคุณ มันเป็นสารที่สำคัญ มันเป็นแมสเซจที่สำคัญที่คุณอาจจะต้อง จับความรู้สึกของตัวคุณเองให้ได้นะครับ ด้วยความที่ชาวลัคนาราศีมีนหรือชาวราศีมีนเป็นชาวธาตุน้ำเนาะดังนั้นจิตใจจิตวิญญาณของคุณเนี่ยแหละครับ คือสิ่งที่จะเขาเรียกว่า นำพาคุณไปสู่เส้นทางความสำเร็จในแบบต่างๆที่คุณได้วางไว้หรือวางไว้นั่นเอง ลองมาดูกันครับ อิทธิพลของดาวพระเกตุเคลื่อนย้ายโยกย้าย มีอิทธิพลอย่างไรต่อชาวลัคนาราศีมีนบ้างครับ อิทธิพลต่อชาวลัคนาราศีมีนครับ โอเค หล่นมาทั้งคู่นะครับ The Magician ครับ แล้วก็ King of Wands ความสำเร็จครับ ความสำเร็จ ในสิ่งที่คุณหวัง ผมต้องบอกว่าความสำเร็จมันเป็นภาพใหญ่ๆเนาะ ดังนั้นผมรู้สึกว่าใน 2 เดือนจากนี้คุณทำอะไร แล้วคุณทำมันด้วยความรักจักรวาลจะเปิดทาง ตราบใดที่คุณทำงานทำสิ่งที่คุณชอบหรืออะไรอยู่ แล้วคุณทำมันด้วยความรัก แล้วคุณรู้สึกว่ามันมีคุณค่า มันมีสิ่งดีๆต่อสังคม มันมีประโยชน์ต่อสังคม มีประโยชน์ต่อคนอื่น มีประโยชน์ต่อลูกค้าคุณ คุณยิ่งได้รับนะครับ มันมีคำว่าชื่อเสียง มันมีคำว่ากระทำ มันมีคำว่า action ด้วยสิ่งดีๆ คุณจะได้รับสิ่งดีๆนะครับ ทำไปเลยครับ คุณไม่ต้องรอว่าเฮ้ยอิทธิพลตรงนี้มันจะเกิดขึ้นใน 2 เดือนไหม แต่ตราบใดที่คุณทำมันอะ พลังงานมันสะสมสะสมแล้วสิ่งดีๆจะค่อยๆทยอยหลั่งไหลเข้ามาหาคุณ อย่าง capacity to love อะมันคือการช่วยเหลือแบบแปลกๆ มันคือการที่คุณแบบอาจจะไปเลยที่ไหนแล้วคุณอาจจะได้ของฟรี คุณอาจจะได้รับการช่วยเหลือแปลกๆ หรือแบบไปซื้ออะไรแล้วคุณอาจจะได้ของแถมอะไรต่างๆ เหล่านี้ก็ได้ มันเป็นสัญญาณที่บอกว่าพลังงานของคุณดีอ่ะ คุณจะได้รับการช่วยเหลือ ผมสังเกตตัวเองตลอดนะครับว่าเวลาที่แบบไปเที่ยวหรืออะไร ที่ไหนอ่ะ จะได้ของแถมตลอด จริงๆ จะได้อะไรที่มันแปลกๆเซอร์ไพรส์ตลอดแล้วมันเป็นสิ่งที่ดีตลอด จริงๆ ดังนั้นผมก็เลยยืนยันหรือ confirm กับทุกๆคนมากๆว่าเมื่อเราอยู่ ในพลังงานที่ดี หรือเราบอกตัวเองว่าวันนั้นขอให้เราโชคดีมีสิ่งดีๆเข้ามาบอกตัวเองไปก่อนอวยพรตัวเองไปก่อน คุณจะเจอแต่สิ่งดีๆครับ ถึงแม้ว่าคุณจะยังไม่เห็นมันนะครับ แต่มันไม่ได้แปลว่ามันจะไม่เข้ามาเนี่ยครับ Ten of Coins ครับ เหมือนจักรวาลเปิดทิศเปิดทางเปิดโอกาส มันมีทิศทางชีวิตที่ดีขึ้นรอให้คุณอยู่นะครับ cultivation เนี่ยมันอาจจะเป็นหมายถึงการแบ่งปันก็ได้ อาจจะเป็นหมายถึงการแบบการ enjoy กับชีวิตสนุกกับชีวิตของคุณก็ได้ หรือการช่วยเหลือนะครับ ผู้อื่นเหล่านี้ แล้วคุณจะได้รับนะครับ สิ่งที่คุณต้องการนั้นกลับเข้ามาหาคุณ บางคนนะครับอาจจะมีสัญญาณของการเขาเรียกว่าที่ดินนะครับ มรดกนะครับ ธุรกิจกิจการต่างๆ บางคนอาจจะเป็น ในเรื่องราวของเงินลงทุน เงินกองทุน เงินปันผลนะครับ เงินทุน เงินจากทองเทรดหรืออะไรต่างๆ เหล่านี้มันเป็นในลักษณะนั้น หรือบางคนมีสัญญาณข่าวดีในเรื่องของความมั่นคงบ้าน บางคนอาจจะเป็นเขาเรียกว่าได้ของชิ้นใหญ่บ้านแต่งเติมบ้านรีโนเวทบ้านใหม่ซื้อของเข้าบ้านใหม่หรืออะไรต่างๆเหล่านั้น เพราะอะไรเพราะคุณมีเงิน <laughs> เพราะคุณมีเงินนะครับคุณก็เลยแบบ ซื้อของเข้าบ้านนะครับ อะไรต่างๆ ต่อเติมบ้านใหม่ทำบ้านใหม่อะไรต่างๆ เหล่านี้ แล้วก็บางคนอาจจะมีเขาเรียกว่าชื่อเสียงจากงานที่ตัวเองทำเหมือนจักรวาลเปิด ชื่อเสียงให้กับคุณนะครับ เปิดบารมีให้กับคุณนั่นเอง อิทธิพลของดาวพระเกตุเคลื่อนย้ายโยกย้ายนะครับ มีอิทธิพลอะไรต่อชาวลัคนาราศีมีนบ้าง The Moon ครับ อารมณ์ครับ จิตวิญญาณครับ Intuition แล้วก็ Queen of Wands ครับเนี่ยแหละครับ ดูมีเสน่ห์ ดูมีเมตตามหานิยมนะครับ ดูมีคนรัก ดูมีคนชอบ ดูมีคนหลงคุณ หรือเป็นในเรื่องราวของ เขาเรียกว่าอำนาจนะครับ หน้าที่แต่มันเป็นอำนาจโดยชอบธรรม มันเป็นอำนาจที่ไม่ได้เป็นอีโก้ ไม่ได้เป็นอัตตานะครับ ต้องบอกว่ามีแนวโน้มที่จะ มีสัญญาณข่าวดีนะครับ เกี่ยวกับการเรียน เกี่ยวกับการงานนะครับ เกิดขึ้นมา หรือหลายๆคนที่กำลังแบบรู้สึกตัดสินใจยังไงดีจะรับผิดชอบหน้าที่ที่เข้ามา ดีไหมนะครับ มันอาจจะมีหน้าที่รับผิดชอบนะครับ ที่คุณอาจจะไม่เคยทำแต่คุณต้องทำมันอะแล้วมันมีความกังวล ผมรู้สึกว่า The Moon อะกำลังมาบอกคุณว่ารับโอกาสนั้น โอกาสมันอาจจะไม่ได้เข้ามาบ่อยๆเนาะ ดังนั้นถ้าคุณมีโอกาส หรือมีคนให้โอกาสคุณนะครับ หรือ อะไรก็ตามอาจจะต้องลองรับไว้ก่อนก็ได้นะครับ แล้วก็ลุยให้เต็มที่นะครับทำให้เต็มที่ อิทธิพลของดาวพระเกตุเคลื่อนย้ายโยกย้ายส่งผลอย่างไรต่อตัวคุณบ้าง มันเด่นในเรื่องของงาน เด่นในเรื่องของการกระทำเด่นในเรื่องราวของการ action นะครับ แล้วก็เป็น Three of Swords Three of Swords เนี่ยอาจจะเป็นอะไรบางอย่างที่คุณคาดหวังนะครับ หรือบางสิ่งบางอย่างที่มันไม่ได้ดั่งใจคุณเนี่ยปล่อยวางมันครับ แล้วก็ไปโฟกัสกับสิ่งที่ดีๆมากกว่านะครับ ดังนั้นเนี่ย Three of Swords มันขึ้นมา reverse หรือไพ่กลับหัว ผมรู้สึกว่า มันไม่มีอะไรที่ต้องน่ากังวลอ่ะ คุณแค่โฟกัสจดจ่ออยู่กับความรักในตัวเองแล้วสิ่งดีๆมันจะเข้ามาหาคุณเองนะครับในลักษณะประมาณนี้หลายๆคนเป็นเจ้าของกิจการเจ้าของธุรกิจนะครับหรือทำงานของตัวเองอยู่ก็อาจจะมีแนวโน้มที่ เขาเรียกว่ามีเงินกระแสการเงินหลั่งไหลเข้ามามากขึ้นมีเงินต่อเงิน มีเงินลงทุนมีเงินต่อยอดนะครับมีเงินกินเงินเก็บเงินใช้นะครับในช่วงนี้หรือเป็นช่วงที่ คุณอาจจะไม่ได้โฟกัสในเรื่องราวของความรักแต่อาจจะโฟกัสในเรื่องราวของการพัฒนาตัวเองหรือในเรื่องราวของงานมากขึ้นนะครับหลายๆคนเป็นคนโสดนะครับหลายๆคนแบบ รู้สึกว่า ฉันทำงานหาเงินเปย์ตัวเองก็ได้อะไรแบบนั้นนะครับเดี๋ยวเราลองมาดูกันต่อครับว่าอิทธิพลของดาวพระเกตุเคลื่อนย้ายโยกย้ายเนี่ยส่งผลอย่างไรต่อชาวลัคนาราศีมีนบ้างครับ คุณบางคนก็อาจจะเจอลักษณะที่เป็น emotional challenge หรือบททดสอบทางอารมณ์หรือบททดสอบทางจิตใจของตัวคุณนะครับในเรื่องของการให้อภัยในเรื่องของการอโหสิกรรมก็ได้ ในลักษณะประมาณนี้ อิทธิพลของดาวพระเกตุเคลื่อนย้ายโยกย้ายส่งผลอย่างไรต่อชาวลัคนาราศีมีนครับ อาคาชิสตาร์เกตครับอาคาชินะครับมันเป็นเหมือน ข้อมูลเป็นเหมือนองค์ความรู้อะ ของเรา ตั้งแต่อดีตชาติเป็นที่เก็บข้อมูลของจิตวิญญาณของเราต่อเรื่องราวต่างๆที่เราเคยเกิดมาในหลายๆภพชาตินะครับดังนั้นเนี่ย Align with your purpose crossroads no wrong path เนี่ยผมต้องบอกว่า คุณไม่ได้อยู่ในเส้นทางที่ไม่ใช่อะ เหมือนคุณกำลังเหมือนจักรวาลหรือเนี่ยอิทธิพลตรงนี้กำลังเปิดประตูหรือเปิดโอกาสเนี่ยครับ Open Net แล้วคุณมีประตู4บานนะครับเปิดขึ้นมาแล้วมันมีรุ้งผมรู้สึกว่าคุณกำลังเดินทางไปในเส้นทางที่ใช่สำหรับคุณอยู่เนาะ Align with your purpose เนี่ยคือคุณกำลัง อยู่ในระนาบเดียวกันครับกับเส้นทางชีวิตหรือเส้นทางของจิตวิญญาณหรือ soul purpose นะครับของตัวคุณเอง Crossroad ครับมันอาจจะเป็นทางแยกของการตัดสินใจสำหรับบางคนก็ได้ทำไมมันมี The Magician มาทำไมมี King of Wands มาทำไมมี The Moon มานะครับมันคือการตัดสินใจที่ต้องใช้ เสียงหัวใจอะ ต้องใช้ความเชื่อใช้ความรู้สึกของคุณในการตัดสินใจถ้ามันเป็นการตัดสินใจใหญ่ๆผมไม่อยากให้คุณใช้ไพ่ในการตัดสินใจอยากจะให้คุณใช้ความรู้สึกของคุณ ใช้เสียงภายในของคุณในการตัดสินใจมากกว่าว่าจะเลือกเส้นทางไหนนะครับ เพราะว่าการตัดสินใจของคุณอะ ไม่ว่าคุณตัดสินใจ มีสติรู้ตัวทั่วพร้อมหรือตัดสินใจอย่างไม่มีสติก็ตามมันจะเป็นผลกระทบนะครับ ต่ออดีตของคุณต่ออนาคตของคุณแน่นอนดังนั้นผมเชื่อว่าทุกๆการตัดสินใจอ่ะมันเป็นทางแยกออกมันเป็นเส้นทางใหม่ที่เปิดออกให้กับเราอยู่แล้วผมรู้สึกว่ามันไม่ได้มีเส้นทางไหน ผิดหรือถูกตราบใดที่คุณรู้สึกว่า คุณตัดสินใจอย่างเต็มที่ละคุณทำมันอย่างเต็มที่ละถึงแม้ว่าสมมุติเนาะคุณตัดสินใจเฮ้ยฉันออกมาทำงานของตัวเองดีกว่าแต่เมื่อคุณทำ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 ไปแล้วคุณรู้สึกว่า เหมือนมันไม่ใช่อ่ะ มันก็อาจจะไม่ได้เป็นการตัดสินใจที่ผิดก็ได้มันเป็นการตัดสินใจที่ถูกณตอนนั้นที่คุณตัดสินใจแล้วหรือใครที่เข้ามาหาคุณณช่วงเวลาหนึ่งแล้วต้องออกไปอ่ะมันไม่ได้แปลว่าเขาอาจจะไม่ดีหรือคุณตัดสินใจเลือกคนผิดอะไรต่างๆก็ได้มันอาจจะเป็นเพราะว่าคุณได้ตัดสินใจอย่างดีแล้วที่เลือกคนคนนี้เข้ามาอะไรต่างๆเหล่านั้นดังนั้นมันอยู่ที่ทิศทางมุมมองเนาะแล้วก็มี angelic frequency เนี่ยเลยสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครับพลังงานของ angel พลังงานของนางฟ้าเทวดาประจำตัว Angel are here ครับ you are safe protect connection อย่างที่ผมบอกไปตอนแรกว่าชาวลัคนาราศีมีนคุณสามารถ connect กับพลังงานของเทวดาประจำตัวพลังงานของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ได้ ถ้าคุณอยากจะรู้ว่าคุณมีเทวดาประจำตัวไหมถ้าคุณเป็นคนที่นั่งสมาธิมาผมขอแชร์นะครับว่า ถามไปเลยครับตอนที่คุณนั่งสมาธิแต่คุณต้องไม่กลัวนะครับ จริงๆเพราะว่าพลังงานในมิติอื่นอ่ะ คุณ ต้องยอมรับให้ได้ว่า พลังงานอ่ะมันเป็นรูปแบบพลังงาน หรือวิญญาณนั่นเองนะครับดังนั้น เนี่ยพอผมกำลังจะแชร์แล้วผมก็ขนลุก เพราะว่าผมเคยลองดูแล้วผมไปเจอมาในหนังสือของฝรั่งนะครับว่าเราจะรู้ได้ไงว่ามีเทวดาองค์ไหนประจำตัวเรา เขาจะบอกว่าให้เรานั่งจดจ่ออยู่กับลมหายใจเข้าออกหรือการทำสมาธิแล้วก็ จินตนาการนะครับว่าจิตของเราอะไปจับที่ประตู ที่ห้อง คือรอบๆห้องของเราให้เราเห็นว่าเอ้ยมันมีอะไรบ้าง ส่งพลังงานออกไปตรงหน้าต่างส่งพลังงานออกไปตรงประตู แล้วก็ตั้งคำถามออกไปเลยครับ ว่า เทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือ พลังงานที่ protect เรา เป็นใครเป็นพลังงานรูปแบบไหน มันจะออกมาจากเป็นภาพก็ได้ซึ่งพลังงานที่ protect เราอะ อาจจะเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณนับถืออยู่แล้วก็ได้คุณอาจจะเห็นภาพเขาก็ได้ในแว็บแรกก็คือใช่คนนั้น นะครับ ของที่ผมเห็นเนี่ย ก็คือองค์พ่อพระพิฆเนศครับแต่เป็นปางเด็ก ก็เลยรับรู้มาตั้งแต่แรกเลยนะครับแล้วมันเป็นการ confirm ว่าน่าจะใช่ท่านนะครับแล้วก็ อีกรูปแบบหนึ่งนะครับเป็นพระภิกษุสงฆ์ครับที่ผมเคยเห็นในฝันแล้ว ก็มา เห็นตอนที่ผมถามออกไปอีกนะครับแล้วก็ ตอนนั้นที่ผมนั่งผมไม่ได้นั่งนานครับแต่มันมีช่วงแวบหนึ่งที่มันเหมือนเป็น ไฟตกลงมาประมาณวิหนึ่งตกแล้วไฟดับแล้วก็เหมือนมีอะไรผ่าลงมาตรงเหมือนเป็นกระแสพลังงานลงมา จากจักระ ที่8นะครับหรือโซสตาจักรานะครับแล้วก็ลงมา ที่ตัวผมอ่ะผมรู้สึกชาไปหมดเลยแล้วก็มีพลังงานอีก2พลังงานที่เป็นพลังงานแบบเนี้ย เป็นแสงสว่าง2พลังงานผมไม่ได้เห็นเป็นรูปร่างครับแต่เห็นเป็นรูปร่างว่าเป็น2พลังงานแต่ไม่ได้เห็นรายละเอียดว่าหน้าตาเป็นยังไงผมก็เลยรู้สึกว่าน่าจะเป็น เทวดานะครับหรือเป็น Archangel ที่ผมเคยขอความช่วยเหลืออะไรแบบนั้นดังนั้นเนี่ย ชาวราศีมีนครับ ผมอยู่ในลัคนาธาตุน้ำเหมือนกันนะครับดังนั้นคุณสามารถที่จะ connect กับพลังงานของเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ได้คุณอาจจะไม่ได้เห็นเลยก็ได้นะตอนนั้นที่คุณนั่งสมาธินะครับหรืออาจจะเห็นเลยก็ได้แต่ทุกๆคนมีเทวดาประจำตัวเป็น soulmate เป็น twin flame นะครับที่อาจจะไม่ได้อาสาลงมาเกิดในภพนี้เพื่อมาเจอกับคุณแต่อาสานะครับที่จะคอยช่วยเหลือคุณในมิติของพลังงานเพื่ออะไรครับเพื่อให้คุณไปอยู่ในเส้นทางนะครับที่ใช่สำหรับคุณนั่นเองดังนั้นคุณไม่ได้โดดเดี่ยวผมต้องบอกว่าชาวลัคนาราศีมีนคุณที่มาเจอคุณไม่ได้โดดเดี่ยวเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่กับคุณนะครับแต่คุณอย่ามีความกังขาคุณอย่ามีความรู้สึกว่าขอไปไม่เห็นช่วยเลยขอไปไม่เห็นได้เลย เมื่อคุณมีอะไร มีคำพูดแบบนี้ออกไป แน่นอนมันเป็นเหมือนกันที่คุณ ไม่เชื่อใจแล้วคุณไม่ได้เคารพอ่ะ หรือคุณไม่ได้สำนึกรู้คุณชีวิตคุณอ่ะหรือคุณไม่ได้สำนึกรู้คุณพลังงานต่างๆคุณก็จะไม่ได้ครับดังนั้นเนี่ย ไพ่ที่ขึ้นมานะครับอาจจะเป็นประมาณนี้อันนี้ที่ผมแชร์ให้คุณฟังเนาะเผื่อคุณลองไปทำดูนะครับแต่สิ่งที่ผมต้องบอกกับคุณว่าคุณต้องอนุญาตให้เขาเข้ามา คุณถึงจะเห็นเพราะว่าเขาอยู่ในอีกมิติหนึ่งเรามีสนามพลังงานออร่าโปรเทคเราอยู่ด้วยนะครับดังนั้นเนี่ย คุณไม่ต้องกลัวครับถ้าคุณขอพลังงานดีๆให้เข้ามาจะเป็นพลังงานที่ดีครับแต่ถ้าคุณไปจดจ่อที่โอ้วิญญาณสัมภเวสีนะครับไปจดจ่อที่แบบ อะไรต่างๆที่มันน่ากลัว นั่นก็คือการอนุญาตให้เขาเข้ามาเหมือนกันนะครับดังนั้นก็มีสตินะครับแล้วก็ ต้อง protect พลังงานตัวเองด้วย อิทธิพลนะครับของดาวพระเกตุเคลื่อนย้ายยกย้ายนะครับส่งผลอย่างไรในเรื่องงานบ้าง โอเค เนี่ยครับ milestone ครับอีเวนต์ความสำเร็จผมมันมีความโดดเด่นในเรื่องของงานมากๆนะครับ งานที่คุณทำนะครับหรืออะไรธุรกิจที่คุณทำหรือคอนเทนต์หรืออะไรต่างๆผมเชื่อว่ามันมีความโดดเด่นมันประสบความสำเร็จหรือมันไปได้อะมันไปได้เรื่อยๆครับ อิทธิพลนะครับในเรื่องของงาน เนี่ยครับ Creative Enable หลายๆคนอยู่ในงานที่เป็น Content Creator หลายๆคนที่ต้องใช้ความ Creative หลายๆคนต้องใช้ เขาเรียกว่าจิตวิญญาณในการทำงานนะครับ ดังนั้นเนี่ยงานของคุณก็คืองานที่มาจากจิตวิญญาณของคุณ ผมต้องบอกว่าคุณกำลังค้นหางานที่เป็นจิตวิญญาณของคุณอยู่ งานที่เป็นจิตวิญญาณอ่ะมันคือเป้าหมายสูงสุดของคุณนะครับ เหมือน หมออะถ้าหมอในงานเชิงกายภาพคือการดูแลรักษาผู้ป่วยใช่ไหมครับ แต่ถ้าหมอคนนั้นเขาพบงานที่เป็นทางจิตวิญญาณของเขาแล้วเนี่ย จุดสูงสุดของงานที่เป็นงานทางจิตวิญญาณของเขาคืออะไร คือต้องการให้ผู้ป่วยมีความหวัง ต้องการให้ผู้ป่วย คือไม่ได้แค่รักษาเฉพาะกายภาพ แต่หมอคนนั้นจะ healing บำบัดจิตใจให้กำลังใจนะครับ ผมเคยเจอหมอที่พูดจาแบบ ไม่ให้กำลังใจคนไข้ บั่นทอนคนไข้มากจนผมแบบ ผมก็พูดกับหมอว่านี่เป็นหมอจริงๆหรือเปล่า <laughs> ผมพูดไปต่อหน้าเขาเลยครับว่านี่เป็นหมอจริงๆหรือเปล่าทำไมแบบพูดจาแบบนั้น เพราะว่าเขาพูดจากับแม่ผมไม่ดีมากๆ ผมก็เลยว่าเอ๊ะอะไรหมอ คือไม่มีพลังงานบวกอยู่เลยในคำพูดของหมอคนนั้น คือเหมือนแค่แบบเขาอาจจะทำงานแค่เป็นหมออย่างเดียว เงินรับเงินเดือนอย่างเดียว แต่ถ้าหมอที่มีจิตวิญญาณของการทำงานด้วย โอเค เขารับเงินเดือน แต่ เขาจะ ใส่การ healing ลงไปนะครับ อาจจะในคำพูด อาจจะในการกระทำก็ได้นะครับ ดังนั้นเนี่ย ผมเชื่อว่าตราบใดที่คุณเจองานที่เป็นงานทางจิตวิญญาณของคุณ ไม่นานคุณอาจจะเจอ หรือคุณอาจจะเจอแล้วสำหรับบางคน มันจะไปต่อได้เรื่อยๆครับสำหรับคุณนะครับ ดังนั้นเนี่ยในช่วง 2 เดือนจากนี้ นะครับ ผมเชื่อว่างานของคุณอาจจะมีความโดดเด่น อาจจะมีลูกค้าเข้ามาเรื่อยๆเยอะขึ้นนะครับ ธุรกิจของคุณอาจจะไปต่อได้ หรือมีคนสนใจนะครับในงานในธุรกิจของคุณก็ได้ หรือบางคนอาจจะเป็นงานเสริมนะครับ ไปทำงานเสริมควบคู่กับงานประจำเพื่อเพิ่มช่องทางรายได้ก็ได้ครับ มาดูการอิทธิพลในเรื่องราวของเงินครับ อีเวนต์ครับ Great Achievement ต้องบอกว่าคุณก็มีเงินนะครับ มีเงินอยู่แล้ว เงินก็มาจากงานอยู่แล้วนะครับ ดังนั้นผมบอกเสมอเลยครับว่าถ้าคุณอยากจะมีเงินคุณต้องมีงาน เพราะว่างานคือช่องทางให้กระแสการเงินเข้ามา คุณอยากมีเงินแต่คุณไม่ทำงาน มันก็ไม่ได้มีกระแสหรือมันไม่ได้มีช่องทางให้เงินเข้ามาหาคุณนะครับ ดังนั้นการเงินเนี่ยต้องบอกว่าอาจจะมีแนวโน้มของ สิ่งที่คุณทำสิ่งที่คุณลงทุนนะครับ หรือการเงินของคุณอาจจะมีความโดดเด่นก็ได้ หรือมีเงินนะครับไปเที่ยวไปกินอาหารนะครับ ดีๆ ไปกินอาหารโรงแรม ไปกินอาหารร้านค้าที่แบบ ไปสร้างความรู้สึกมั่งคั่งร่ำรวยให้กับคุณสักครั้งหนึ่งอะไรแบบนี้ก็ได้อีเวนต์นะครับมันจะมีอีเวนต์ที่สร้างเงินให้กับคุณก็ได้ หรืออาจจะมีโปรเจกต์ที่สร้างเงินให้กับคุณก็ได้ หรือมีหน้าที่ความรับผิดชอบที่สร้างชื่อเสียงสร้างเงินพร้อมๆกันให้กับคุณก็ได้ครับ อิทธิพลครับในเรื่องของการเงินเป็นอย่างไร Peace ครับ ความสงบสุข ต้องบอกว่าการเงินนะครับจะดีขึ้น คุณต้องรู้สึกสบายใจเรื่องเงิน คุณจะต้องรู้สึกไม่กังวลในเรื่องเงินนะครับ ดังนั้น Peace คือความสงบ เหมือนไพ่กำลังจะบอกกับคุณเมื่อคุณสงบในเรื่องราวของเงินได้ เมื่อคุณไม่กังวลในเรื่องราวของเงินได้ เมื่อคุณไม่กังวลในเรื่องราวของหนี้ได้ มันจะทำให้กระแสการเงินหลั่งไหลเข้ามาหาคุณมากขึ้นนะครับ นี่คือสิ่งที่หนังสือนะครับ ทุกๆเล่มที่เกี่ยวกับจิตวิญญาณหรือเรื่องราวของการเงินเขาก็จะพูดกันนะครับ แล้วผมก็ลองแล้วมันก็ได้ผลนะครับว่า มันเริ่มตั้งต้นจากพลังงานของเราที่สงบหรือความเชื่อของเราว่า สิ่งที่เราทำงานที่เราทำ มันสร้างเงินให้เราได้แน่นอนนะครับ แต่สิ่งจำเป็นเลยคือเราแค่ต้อง ปล่อยวางความกังวล ปล่อยวางความคาดหวังไปนะครับ หรือใครที่กำลัง manifest เงินจำนวนเงินที่คุณต้องการเนี่ย คุณ manifest แล้วคุณร้องขอไปแล้ว คุณมีความเชื่อแบบ 100% ไปละ คุณต้องปล่อยวางผลลัพธ์นะครับ อิทธิพลในเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์ครับเป็นอย่างไร Teacher ครับ ก็ต้องบอกว่ามีคนเข้ามา มันอาจจะเป็นความรู้สึกดีๆของคนใกล้ชิดของคุณก็ได้นะครับ เนี่ยมันมีคำว่า teacher แล้วก็มีคำว่า people อาจจะเป็นเขาเรียกว่า ความรู้สึกนะครับกับคนใกล้ชิดความรู้สึกดีๆนะครับที่มีแบ่งปันให้กันมันอาจจะเป็นแนวโน้มในลักษณะประมาณนั้นนะครับ หรือบางคนถ้าคุณอยู่ในความสัมพันธ์ที่มันไม่ดีแล้วต้องจบความสัมพันธ์ไปเนาะอันนี้ผมยกตัวอย่าง อยากให้มองว่าเขาเป็นครูที่สอนคุณ สอนประสบการณ์ความรักให้คุณ สอนให้คุณรักตัวเองมากขึ้น สอนให้คุณดูแลตัวเองมากขึ้น สอนให้คุณอยู่กับตัวเองมากขึ้น สอนให้คุณพัฒนาตัวเองมากขึ้นก็ได้นะครับ อิทธิพลในเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์เป็นอย่างไร To love ชัดเจน มากๆครับ ถ้า คุณน่าจะได้เจออะครับกับ คนที่ดีเข้ามา To love ในที่นี้มันอาจจะเป็นตัวคุณที่รักตัวเองมากขึ้น อาจจะเป็น มีคนเข้ามาชอบคุณรักคุณหรือบอกความรักให้กับคุณ หรือตัวคุณนั่นแหละครับ อาจจะไปชอบหรือไปบอกรักหรือการแอบรักต่างๆ มันจะมีการเปิดเผยความจริงเกิดขึ้นมานะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับ ที่ผมบอกไปว่าถ้าความรักของคุณบางคนต้องจบความสัมพันธ์ไป ขอให้คุณรู้ไว้ว่าเขาคนนั้นเป็นครูที่มาสอนให้คุณรักตัวเองมากขึ้นจริงๆครับ ก็อาจจะเป็นข้อความ message ทั้งหมดประมาณนี้เลยสำหรับชาวลัคนาราศีมีนนะครับ หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์สำหรับทุกๆคนครับ ผมขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์นะครับ ทุกการ donate ทุกการติดตามนะครับ แล้วก็ทุกการสนับสนุนคุณสามารถสนับสนุนช่องได้นะครับ โดยการกดปุ่ม Thanks เนาะตรงนี้ก็จะเป็นการ donate เงินนะครับ ก็ขอบคุณมากๆนะครับ